ไซส์ใหญ่ตัวนี้
โอ้ยเมมเต็มอีกเวน
ใหญ่มากใหญ่มาก
โอ้โอ้โอ้ Rister Deep Rister Deep
โอ้ติดเต็มปากเลยไม่ต้องกลัวไม่หลุดหรอกใจเย็น
เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ย พ่อกันจากหาง
เฮ้ยมือ
เกือบ
ลากไปน้ำตื้นหน่อยดิ ขึ้นไปข้างบนหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันตื่น เมื่อกี้
ตรงไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกัดที่เดิมที่ตัวเล็กได้อะ ที่ได้ตัวเล็กอะ
ยอมแล้วมั้งหงายแล้ว
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไซส์6โอ้โห
นะ
เซลฟี่
อ่ะ ยกหน่อยยกหน่อย
สุดยอดสุดยอด
ยกให้พี่โอดูแล้วพี่วิ่งกลับบ้านเลย
โอ้โห
โอ้
ใจ
ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
โอ้โหใหญ่จริงตัวนี้
โดน Rister Deep
โอ้โห
ดูนะครับเหยื่อ
เหยื่ออะไรนะ
Rister Deep
Little Deep นะครับ
เดี๋ยวยื่นหัวปลามาหาหน่อยครับ
โอ้ยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ตัวนี้
โอ้ยเมมเต็มอีกเวน
ฟันข้างในครับ
ใหญ่มากใหญ่มาก